กาละแมช่วยเหลือคนยากไร้ขาดแคลนหนักกาละแมเลี้ยงอาหารเด็ก 500 คน รวม 20 มื้อ สถานการณ์โควิดทำให้คนนั้นทำบุญน้อยลงค่ะ การทำบุญอย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นอีกหนึ่งคนที่เจ้าตัวไม่เคยห่างเลย นั่นก็คือกาละแมพัชรศรีเบญจมาศกับล่าสุดร่วมกับเพื่อนๆที่เลี้ยงอาหารเด็กๆเกือบ 500 คน เป็นจำนวน 20 มื้อที่วัดดอนจันทร์จังหวัดเชียงใหม่โดยเจ้าตัวโพสต์ภาพผ่านทาง Facebook และ Instagram โดยบอกว่าแม้ทราบว่าตอนนี้เนี่ยคนไปทำบุญที่วัดดอนจันทร์จังหวัดเชียงใหม่น้อยลง เพราะสถานการณ์โควิด ส่งผลให้ข้าวสารอาหารและสิ่งของจำเป็นสำหรับเด็กกำพร้ายากจนและด้อยโอกาส ที่วัดอุปการะไว้เกือบ 500 คนขาดแคลนอย่างมาก แม่และเพื่อนๆเองจึงแจ้งความประสงค์ไปยังเจ้าอาวาสเพื่อขอเลี้ยงอาหารเด็กๆจำนวน 20 มื้อ งานนี้ทางทีมงานเองก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเจ้าตัวด้วยค่ะ หรือว่าใครที่อยากจะร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ ผู้ที่มีจิตศรัทธาในการอยากจะบริจาคของให้กับวัดดอนจันทร์ตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นั้น สามารถร่วมบริจาคเงินผ่านทางบัญชีไทยพาณิชย์เลขที่ 664-301-4626 นะคะ ชื่อบัญชีวัดดอนจันทร์เพื่อโครงการเด็กด้อยโอกาสสาขา4แยกสันกำแพงนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ